ถูกไล่ฟัน2 วันติดๆไม่มีแผลตำรวจไม่รับแจ้งงงถ้าตายจะแจ้งความยังไงหนุ่มผวาวิ่งออกกำลังกายอยู่ดีๆเจอแก๊งเยาวชนอายุเพียง 14-15 ย่านพระราม 3 ไล่ฟันสายตรวจ 191 พาไปแจ้งความที่สน.บางโพงพางแต่ตำรวจบอกว่าตนไม่มีบาดแผลจึงไม่รับแจ้งความเพราะเหตุยังไม่เกิดทั้งที่ตนถูกไล่ฟันและต้องหนีเอาชีวิตรอดถ้าตนหลบหนีไม่ได้อาจจะถูกแทงตายตรงนั้นก็ได้จากกรณีที่เพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6ได้ทำการโพสต์คลิปเหตุการณ์ที่ชายคนหนึ่งถูกกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์เอามีดมาไล่ฟันริมถนนพร้อมระบุข้อความว่าเด็กและเยาวชนที่ก่อเหตุรุนแรงเพิ่มมากขึ้นรากของปัญหาจริงๆมันคืออะไรเมื่อวันที่ 4 และวันที่ 6ผมได้โดนวัยรุ่นเหมือนจะเมายาขับมอเตอร์ไซค์ซ้อน 3 ตะโกนหาเรื่องและเอามีดไล่ฟันผม2 วันติดเลยแถวเขตพระราม 3 ซอย 28/1 หน้าตึกลุมพินีพาร์คเวลา 19:32 น.ในวันที่ 4 17:50 น.ในวันที่ 6 พอดีว่ามีพลเมืองดีช่วยแจ้งสายตรวจตามมาจับได้3 คนแต่ยังมีพวกรอดอีก3มีกัน6 คนมอเตอร์ไซค์2 คันพร้อมพกอาวุธมีดครบมือตำรวจทำคดีนี้ไม่ได้เพราะผมยังไม่ได้แผลจากการฟันผมวิ่งหลบมีดได้และยังเป็นเด็กเยาวชนวัย 14-15 ด้วยกันทั้งแก๊งทุกวันนี้ยังเหลืออีก3 คนที่หนีรอดไปได้ผมออกจากบ้านต้องหวาดระแวงเด็กกลุ่มนี้ตลอดทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันเลยสอบสวนอีก3 คนที่จับได้ก็อ้างว่ารู้จักกันไม่นานไม่รู้จักที่อยู่และ3 คนที่ไล่ฟันผมเมากระท่อมด้วยความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้ากรณีที่เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6 โพสต์คลิปเหตุการณ์ที่ชายคนหนึ่งถูกกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์เอามีดมาไล่ฟันริมถนนพระราม 3โดยเจอเหตุการณ์ซ้ำเดิมถึง2 วันผู้ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นกลุ่มเดิมโดยผู้เสียหายเปิดเผยกับเรื่องเล่าเช้านี้ออนไลน์ว่าเหตุการณ์เกิดเมื่อวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณ 19:30 น.ตนวิ่งออกกำลังกายอยู่มีกลุ่มวัยรุ่น3 คนขี่รถจักรยานยนต์มาและพูดว่าเจ๋งเหรอแน่เหรอและเอามีดไล่ฟันปรีเข้ามาเหมือนจะทำร้ายตนได้วิ่งหนีแต่กลุ่มวัยรุ่นก็ยังขับตามไล่ฟันไม่หยุดตนวิ่งไปถึงร้านค้าและได้โทรแจ้งสายตรวจ 191 ให้มาช่วยผู้เสียหายเปิดเผยอีกว่าตนไม่เคยรู้จักกับกลุ่มวัยรุ่นนี้มาก่อนและไม่รู้ว่าเรื่องอะไรถึงมาทำร้ายเหมือนว่าหนึ่งในวัยรุ่นมีท่าทางเมาพูดจาไม่รู้เรื่องต่อมาสายตรวจ 191 พาไปที่สน.บางโพงพางแต่ตำรวจบอกว่าตนไม่มีบาดแผล จึงไม่รับแจ้งความ เพราะเหตุยังไม่เกิด ทั้งที่ตนถูกไล่ฟันและต้องหนีเอาชีวิตรอด ถ้าตนหลบหนีไม่ได้อาจจะถูกแทงตายตรงนั้นก็ได้ อย่างไรก็ตามตำรวจได้เพียงลงบันทึกประจำวันไว้แต่ไม่รับแจ้งความ ตอนนี้ตนเองรู้สึกหวาดระแวง ไม่รู้จะโดนทำร้ายอีกเมื่อไหร่ รู้สึกเป็นโรคหวาดระแวง เดินเดินอยู่เจอมอเตอร์ไซค์ก็กลัวไปหมด ใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ได้ ปกติตนจะวิ่งออกกำลังกายถนนเส้นนี้ประจำ ทุกวันนี้ไม่กล้าวิ่ง ตนอยู่แถวนี้มา10 กว่าปี เพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
กองบรรณาธิการสืบจากข่าว รายงาน